คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียน น.เกาะตาข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ใน Fishing War ครับใน lsm99 ในโหมดของเกมยิงปลานะครับ เข้ามานะครับ ใน Spadegaming ครับ Spadegaming ในตัวเกมของ Fishing War ครับ เหมือนเดิมครับ เรามาดูหน้าตาของห้องนะครับ มีอยู่ 3 ห้อง 0.1 นี่ครับ ห้อง Junior 0.1 ถึง 10 นะครับ กระสุนต่อ 1 นัดนะฮะ1สตังค์ต่อ 1 นัด 1 สตังค์นี่คือไม่ใช่ 1 นะ คือ 10 0.10 นะเนี่ย1 0.10 ครับ แล้วก็เพิ่มไปได้ถึง 10 บาทต่อ 1 นัด อันนี้ 1 นัดถึง 100 นะครับ ต่อนัดนะครับ อันนี้ 10 บาทถึง 200 ต่อนัดนะฮะ เราไปที่สบายๆของเรานะครับ 0.1 ถึง 10 บาทนะครับ ต่อ 1 นัดไปครับ เข้ามาก็จะมีตรงนี้นะครับ ซ้ายมือครับ เป้าหมายครับดูทางซ้ายครับ เป้าหมายแล้วก็มาออโต้มา 2 ครั้ง มาฟ้าแลบนะครับ แล้วดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเป็นของเราอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ บวกลบตรงนี้คือเพิ่มกำลังเงินแต่ละนัดของกระสุนนะครับ ขวาสุดก็คือเมนูครับ โดยบอกนิดนึงว่าระวังนะดีให้ดีครับ ระวังเมาส์ของเราครับ เวลาเรายิงปลานะครับ มันจะไปโดนขอบจอด้านข้างๆครับ โหมดของเกมจะเปลี่ยนทันทีโดยเราไม่รู้ตัวครับ และสังเกตเงินด้วยนะครับ เวลาเรายิงปลาโอเคนะครับ เข้าใจแล้วไปกันเลยครับ ยิงครับ นี่ยังไม่ตายไปแล้วเราดูเมาส์เราด้วยครับ ยิงให้ดูให้ดีได้13 บาท อ๋อเต่านี่13 บาทนะครับน่าดูปลาปักเป้าครับเท่าไหร่20นะครับ20นะครับปลาปักเป้า20ยิงครับถ้ามันเกินมันเกินนะมันเกินประมาณ5 วิ 6 วินะผมไม่แนะนำให้ยิงต่อนะ ผมว่ามันจะเสียเงินเปล่าเนี่ยได้ตังค์ 1 2 3 4 5 6นี่นับเลย 1 2 3 4 5ตัวยิ่งใหญ่ยิ่งเอาอะไรคือดาก็มีเอ้าได้อะไรเนี่ยอ๋อมีลูกศรอะไรอ่ะมาช่อง2ครับได้คูณเท่าไหร่คูณ60ครับได้60 บาทครับตัวนี้ครับได้โบนัสมาแล้วเราเพิ่มเป็นเท่าไหร่ดี2 บาทครับไป 2 บาทครับตอนนี้2 บาทครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่แตกนะนับเลยเลย5เลย6แล้วนะอ่ะมานะมาเกือบไป หัวอ๋อ110 บาทครับมาแล้ว ดูปลาด้วยนะดูปลาด้วยนะเราต้องดูปลาด้วยนะ ไอตัวเนี้ย เอาใครได้อ่ะใครได้ใครได้ใครได้จ๊ะ ใครได้ ชิปใครได้ครับอ้าวเราได้ชิป ยังไงครับระเบิดไปเป็นไงครับระเบิดมาเอ้าโอ้โอ้โอ้จัดไปครับเท่าไหร่400เพิ่มไหม มีเพิ่มไหมโอ้400ครับ จัดไปครับนี่ เราโหกำลังมันนะเราว่าจะบอกว่าเราไม่โลภนะ เอ้าอะไรของใคร เอายิงครับยิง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 ต่อยิงต่อครับเล่นต่ออีกหน่อยนึง ปืนมาครับปืนมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ โอเค จัดไปครับทีนี้
หยุดนะ
ดูนี้เข้าเราไหม สักทีไหม จะ800แล้ว โอ้ยใครอ่ะโอเคครับ เรามีที่700นะเมื่อกี้ผมไม่เลิก โอ้ยต่อไปเอาคูณกี่ร้อยครับทีนี้ คูณเท่าไหร่300ครับคูณ300เป็นเท่าไหร่600เป็นไงครับโอ้ขอบคุณมาก โอเคครับคลิปนี้ผมต้องถอนแล้วเท่าหนึ่งนะฮะไม่โลภนะครับ เงินคืออำนาจครับ 1,400ถอนได้เลยฮะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับทุกคน ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือว่าจะตามมาเข้ามาลองเล่นกันดูนะครับใน lsm99 นะครับใน Spadegaming นะครับในโหมดของเกมยิงปลาแล้วเข้ามาตัวของ Fishing War นะครับซึ่งจะอยู่ตัวแรกเลยนะครับนี่มาลองกันได้นะครับมาลองกันได้เราลองเล่นกันดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับติดตามกันนะครับสุดยอดครับสวัสดีครับ